อีกด้านหนึ่งวันนี้ได้เห็นการออกมาแถลงของนายถาวร เสนเนียมสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์นะคะโดยระบุว่าได้สืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับเบื้องหลังการชุมนุมของกลุ่มที่ใช้ชื่อว่ากลุ่มราษฎรและระบุว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังมีเป้าหมายก็คือต้องการที่จะปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะและช่วงนี้คุณอุรชัยสอนแก้วเข้ามาวิเคราะห์สถานการณ์ค่ะคุณอุรชัยคะถ้าจับสัญญาณการแถลงของคุณถาวร เสนเนียมก่อนไปแถลงที่พรรคประชาธิปัตย์เลยนะคะ
ครับ
ถูกตีความว่าเท่ากับเป็นการบอกถึงจุดยืนของพรรคด้วยหรือเปล่าคะ
ผมเห็นสื่อหลายเจ้าเนี่ยออกมาพาดหัวข่าวในลักษณะนั้นนะครับเพียงแต่ว่าในแง่ของพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปนะครับเพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์กว่าจะแถลงการอะไรออกมาในนามของพรรคได้ต้องผ่านการประชุมกันหลายวงลงมติกันหลายวงไม่ง่ายนะครับใช้เวลานานพอสมควรอีกอย่างหนึ่งตัวเอกสารที่คุณถาวรใช้แถลงเนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีสัญลักษณ์ของพรรคประชาธิปัตย์นะครับไม่ได้มีการลงนามในนามของพรรคประชาธิปัตย์หรือแม้แต่ตัวคุณถาวร เสนเนียมเองเขาก็ยืนยันว่านี่เป็นการแถลงในนามส่วนตัวนะครับก็คือในนามที่คุณถาวร เสนเนียมเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์นะครับแต่หมวกอีกใบหนึ่งลืมไม่ได้เลยคุณถาวรเป็นอดีตแกนนำกลุ่มกปปส.ด้วยนะครับแล้วก็ถูกมองว่านี่คือแกนนำหนึ่งในแกนนำปีกปปส.ที่อยู่ภายในพรรคประชาธิปัตย์ณขณะนี้นะครับเอกสารเนื้อหาการแถลงข่าวก็ มีเนื้อหาที่ดุดันนะครับคือมีการย้ำว่า ใน แถลงนี้ คุณถาวรอ้างว่ามีความเคลื่อนไหวของกลุ่มมวลชนที่เขาใช้ชื่อว่าราษฎรซึ่งคุณถาวรอ้างว่าติดตามความเคลื่อนไหวมาประมาณ1ปีแล้วเชื่อว่ามีผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะครับซึ่งเป็นกลุ่มการเมืองนอกสภานะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านน่าจะพอเดาได้ว่าคุณถาวรพยายามที่จะพาดพิงแล้วก็หยิบยกข้อกล่าวหานี้ไปถึงใครนะครับ คุณถาวรเชื่อว่าเป็นการใช้ผู้ชุมนุมเป็นเครื่องมือในการผลักดันข้อเรียกร้องนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงการปกครองและเขาใช้คำว่าล้มสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นข้อกล่าวหาที่ดุดันนะครับคือคุณถาวรบอกว่านี่เป็นเจตนาจริงซึ่งเลี่ยงไปใช้คำว่าปฏิรูปเท่านั้นสองคนที่ถูกพาดพิงถึงในการแถลงข่าวของคุณถาวร เสนเนียมก็คือคุณปิยบุตรแสงกนกกุลนะครับเลขาธิการคณะก้าวหน้าคุณถาวรอ้างถึงเนื้อหาที่คุณปิยบุตรไปพูดที่มหาวิทยาลัยลอนดอนเมื่อ 11 มิถุนายน 2559 นะครับ ว่ามีเนื้อหาที่ชวนให้คุณถาวรเชื่อไปแบบนั้นได้บุคคลที่2คือคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับหัวหน้าคณะก้าวหน้าคุณถาวรกล่าวหาว่าร่วมกันสมคบคิดปรากฏตามการให้สัมภาษณ์ในหนังสือ Portrait ธนาธรพิมพ์เมื่อเดือนพฤศจิกายน 2561 นะครับนอกจากนั้นยังอ้างข้อกังวลที่ว่าจะมีความขัดแย้งรุนแรงในประเทศเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นคุณถาวรขมวดท้ายการแถลงข่าวมีการสรุปเป็น5ข้อนะครับเพื่อที่จะเหมือนกับว่าเป็นทางออกประเทศนะครับ5ข้อที่ว่านี้คือผู้บงการต้องถูกดำเนินคดี ถ้าในแง่ของการแถลงข่าวที่ว่านี้ก็น่าจะหมายถึงตัวคุณธนาธรและก็คุณปิยบุตรนะครับข้อที่ 2 นักการเมืองที่ต้องการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ต้องแสดงตัวให้ชัดเจนข้อที่ 3 คุณถาวรคัดค้านการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับเพราะว่าเชื่อว่าเป็นการล้มล้างนะครับคัดค้านการรัฐประหารแล้วก็ให้ตรวจสอบการทุจริตรัฐบาลแล้วก็นักการเมืองนำไปสู่การปฏิรูปเพื่อที่จะให้มีความปรองดองเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะแต่จากประเด็นที่คุณถาวรได้แถลงไปรวมถึงรายชื่อบุคคลเนี่ยค่ะ
ครับ
ทางแกนนำการชุมนุมผู้สนับสนุนก็เคยออกมาชี้แจงหลายครั้งแล้วนะคะว่าไม่ได้มีการได้รับการสนับสนุนในรูปแบบนี้ด้วยนะคะ
ครับมีความพยายามที่จะชี้แจงเรื่องนี้พูดถึงอยู่บ่อยมากนะครับคุณณฐาเพราะว่าเป็นข้อกล่าวหาที่มีมาตลอดการชุมนุมจริงๆถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปเมื่อช่วงต้นปีที่มีกลุ่มนักศึกษาจัดการกิจกรรมในมหาวิทยาลัยตอนนั้นกระจายไปหลายมหาวิทยาลัยทั่วประเทศเราก็เริ่มจะได้เห็นข้อกล่าวหาในลักษณะนี้ประปรายตอนนั้นประปรายนะครับแต่ว่าช่วงหลังมานี้ที่เคลื่อนไหวในนามของกลุ่มราษฎรมีข้อกล่าวหาในลักษณะนี้เยอะพอสมควรนะครับแล้วบางท่านนี่ก็พยายามที่จะเชื่อมโยงข้อกล่าวหานี้กับความเคลื่อนไหวของกลุ่มการเมืองนอกสภานะครับเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญนะครับอย่างคุณอานนท์นำพาหรือว่าคุณอินทิราเจริญปุระนะครับก็เคยออกมาสื่อสารว่าการชุมนุมแบบนี้เกิดขึ้นโดยธรรมชาติก็คือเป็นการมาร่วมชุมนุมของมวลชนโดยสมัครใจนะครับไม่ได้มีลักษณะของการจัดตั้งไม่ได้มีลักษณะของการนำมาเป็นกลุ่มคณะใหญ่ๆไม่ได้มีลักษณะของการปักหลักพักค้างนะครับเพราะฉะนั้นเขาเชื่อว่าไม่มีคนอยู่เบื้องหลังและก็พยายามที่จะสื่อสารว่าไม่ได้มีกลุ่มการเมืองไม่ได้มีกลุ่มทุนอะไรอยู่เบื้องหลังทั้งสิ้นนะครับอีกอย่างหนึ่งเงินทุนบางส่วนก็ใช้วิธีการที่อะไรมาจากผู้สนับสนุนหรือแม้แต่ผู้ชุมนุมเองนะครับส่วนข้อกล่าวหาในเรื่องของการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ทางกลุ่มแกนนำการชุมนุมพยายามที่จะสื่อสารหลายครั้งนะครับว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะล้มล้างหรือว่าทำให้หมดสิ้นไปหายไปตามความหมายที่พยายามที่จะพูดคุยกันอยู่แต่ว่าการปฏิรูปในมุมมองของแกนนำการชุมนุมมีลักษณะที่จะทำให้อาจจะพัฒนาให้อยู่ในลักษณะที่ร่วมสมัยหรือว่ามีความมั่นคงสืบต่อไปเรื่อยๆนะครับนี่คือเหตุผลที่ทางแกนนำผู้ชุมนุมพยายามที่จะหยิบยกมากล่าวอ้างอยู่เสมอนะครับสัปดาห์ที่แล้วในการอภิปรายสรุปในรัฐสภาของคุณสุทินคลังแสงในฐานะประธานวิปฝ่ายค้าน มีการพูดถึงเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมผมขอหยิบยกท่อนที่คุณสุทินพูดนะครับกล่าวในที่ประชุมว่าผู้ชุมนุมไม่ใช่แค่เด็กแต่ว่ามีทั้งนักวิชาการทนายความและหลากหลายสาขาวิชาชีพนะครับ ถ้าเชื่อว่ามีคนหนุนหลังก็จะคิดไปอีกแบบหนึ่งอย่าไปเชื่อว่ามีต่างประเทศหนุนหลังถ้าหลักฐานไม่พออย่าไปกล่าวหานี่คือคำพูดของคุณสุทินคลังแสงนะครับคุณผู้ชมเพียงแต่ว่ามันปฏิเสธได้ยากครับที่อีกฝั่งหนึ่งคุณณัฐาเขาจะหยิบเอาเนื้อหาสาระในการปราศัยหรือว่าจะหยิบเอาคำพูดถ้อยคำบางอย่างสัญลักษณ์บางอย่างที่ปรากฏในสถานที่ชุมนุมไปวิพากษ์วิจารณ์ต่อแล้วก็ไปตั้งข้อสังเกตว่า ไปตั้งคำถามว่านี่คือการปฏิรูปจริงหรือเปล่านะครับ
ค่ะก็ต้องจับสัญญาณนะคะว่าหลังจากที่ออกมาแถลงแล้วจะมีปฏิกิริยาจากฝ่ายต่างๆอย่างไรบ้างรวมถึงในวันพรุ่งนี้ที่จะมีการชุมนุมใหญ่ของกลุ่มราษฎรด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ขอบคุณคุณวรชัยมากค่ะ
ขอบคุณครับ